เสร็จให้ใหม่แล้วครับคันนี้ฮะ เจาะหูแหนบหน้านะครับแล้วก็เสร็จดัดแหนบลงให้ใหม่ให้เกิดช่องว่างนิดนึงนะครับใส่ลูกยางบางเกิดช่องว่างเจ้าของอยากได้รถเบาขับนิ่มนะครับ แล้วก็ใส่ แป้นรองแหนบแบบมีสกีเข้าไปนะฮะคันนี้เสร็จช่วงล่างให้ใหม่นิดนึงนะครับเจาะหูแหนบ นี่เพื่อโหลดรถลงนิดนึงนะครับ ให้ดูทางด้านหลังนะฮะ เซตให้มีช่วงเด้งช่วงห่างนิดหน่อยนะรถเบาเราจะได้ขับนิ่มไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ นี่ใส่เหล็กและแหนบกันบิดเข้าไปด้วย ประมาณนี้ครับ ทั้งสองข้างสวยงามนะฮะขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่มาใช้บริการนะฮะ ประมาณนี้ฮะ โอเคสวยงามครับ ข้างๆจะอยู่ประมาณนี้ ล้อใหญ่ฮะคันนี้ ใส่ล้อ15ล้อใหญ่ แต่ล้อก็ไม่ถ่างเยอะนะถือว่าใช้ได้นะฮะ รถก็จะอยู่ทรงนี้แหละครับ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเหลือช่วงเด้งให้นะครับก็ยังขับรถเบานิ่มนะฮะ มาตอนแรกแหนบชิดกันเลยครับแหนบชิดกันเป๊ะเลย ลูกค้าบอกขับรถเบาแข็งมากนะครับ แล้วก็เซตให้ใหม่นะประมาณนี้ครับให้ดู เหลือช่วงเด้งนิดหน่อย โอเค ผ่านครับ สวยเลยครับขอบคุณมากๆครับ นี่ ก็เหลือช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับเพิ่มเติมแหนบเข้าไปแหนบ20 มิลข้างละ1แผ่นนะครับ แล้วก็เจาะหูแหนบหน้านิดนึงเพื่อไม่ให้แหนบต่ำแล้วก็ให้รถย่อลงมานิดนึงครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยครับ นี่ฮะโยนหลุมไปนิ่มแล้วครับทีนี้ฮะ ขอบคุณมากๆ เดินทางปลอดภัยครับรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ